ไอ้คำพูดแรกเลยละกันยิมขาบอกเล่าแบบว่าความสนุกของคู่ตัวเองหน่อย
ครับ ความสนุกของคู่ตัวเอง
ค่ะ
หมายถึงว่าในเรื่องใช่ไหม
ในจีนใช่
ครับความสนุกผมคิดว่ามัน คือแค่ EP แรก ก็มีหลายหลายซีนมากจริงจากที่ผมได้อ่านกันมาแล้วเนี่ยประมาณ4ซีนแรกที่3ซีนแรกที่ได้อ่านแบบเรียงไทม์ไลน์มาแล้วที่จะต้องถ่ายในเร็วๆนี้เนี่ยครับผมก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากฮะแล้วก็ บางอันยังพูดไม่ได้เยอะฮะแล้วก็สำหรับของคู่ตัวเองก็จะ มีการ เรียกว่ายังอบอุ่นอยู่ฮะยังอบอุ่นยังอบอุ่น
อย่างความพร้อมอย่างนี้ยังไงที่จะต้องแบบบินไปจีนบ้าง
เตรียมความพร้อมยังไงเหรอครับ
ค่ะ
คงต้องทำบทดีเยอะๆมากจริงๆเพราะว่า ในบทปกติที่ถ่ายที่ไทยอ่ะก็ต้องมีหลายมูดหลายแบบมากๆเพราะมันมีทั้งจินตนาการมีทั้งหลายแบบหลายภาพมากๆจริงๆแต่ว่ายังพูดให้แบบทุกคนเข้าใจไม่ได้เยอะเพราะว่าเดี๋ยว spoil ฮะก็เลยพูดในแนวนี้ก่อนฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ในการเตรียมตัวก็คิดว่าน่าจะเตรียมตัวหนักพอสมควรเพราะว่าที่จีนเรามีเวลาจำกัดด้วยแล้วเราก็มีเป็นครั้งแรกที่เราต้องถ่ายเป็นฉากจีนต่างๆซึ่งมันกับผู้กำกับจีนด้วยซึ่งมันกับ production จีนทั้งหมดมันก็คิดว่าต้องเตรียมตัวเยอะมากเหมือนกันครับ
อย่างติวเตอร์ล่ะคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับผมก็จริงๆจากตัวชาญเองเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เลยแล้วก็ ค่อนข้างจะแบบมีเหมือนมีความคิดทุกอย่างเป็นผู้ใหญ่เป็นนักธุรกิจเนี่ยครับเราก็ต้องแบบเหมือนเราต้องปรับทั้งแบบภายในแล้วก็แบบรูปร่างภายนอกด้วยเงี้ย หลังจากที่แบบเราได้รับบทนี้มาเราก็โดนแบบโดนเลยแบบคำสั่ง
อืม
คือต้องไปแบบเพิ่มขนาดตัวให้แบบดูใหญ่ขึ้นให้ดูแบบน่าเกรงขามมากขึ้นเงี้ยครับ
หมายถึงว่าซิกแพคก็ต้องแน่นขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ต้องแน่นอยู่แล้วตอนนี้แน่นเริ่มแน่นแล้วนะครับ
เออ คิดว่าประมาณ100%ความแน่นเท่าไหร่คะ
โอ้ย
เท่าไหร่เนี่ยพูดสิ
ตอนนี้ให้อ่ะ60แล้วกันเดี๋ยวจะ100%ตอนวันถ่ายเลยครับ
จริงหรือเปล่ายิมการันตีให้หน่อยว่ามัน60หรือเปล่า
พรุ่งนี้
ยิมหาการันตีหน่อย
อย่างเพราะผมอยู่ตอนเขากินเยอะอยู่
เออ
เพราะต้องเพิ่มน้ำหนักไงก็เลยต้องกินเยอะ
เราเพิ่มน้ำหนัก
<laughs> แล้วยังคู่เราล่ะคะแบบ
ก็คือ
ครับ
ความพร้อมยังไงบ้าง
คือความพร้อมก็ประมาณหนึ่งครับแต่บอกก่อนว่ามันเป็นครั้งแรกของผมและก็น้องด้วยที่แบบได้มาคู่กันจริงๆจังๆก็รอบนี้นะครับตื่นเต้นครับถือว่าเป็นการเริ่มต้น
ค่ะ
การมีคู่ครั้งแรก ที่ดีสำหรับเราสองคนเนาะแล้วก็รวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยที่แบบว่าเป็นครูให้เราด้วยต้องขอคำแนะนำจากน้องๆที่แบบผ่านงานตรงนี้มาก่อน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ด้วยนะครับผมส่วนเรื่องการเตรียมตัวตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นแน่นอนครับเพราะเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเราได้ร่วมงานกับทางคนจีนด้วยนะครับผมบริษัทต่างชาติของจีนเราก็ต้องแบบนิดนึงเรื่อง สำเนียงอะไรที่มันอยู่ในเรื่องนั้นน่ะมันจะเป็นกิมมิคที่เราว่ามันจะไม่เคยทำที่เราไม่เคยทำในไทยนะครับผมเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมเรื่องภาษาเรื่องการใช้คำเราก็ต้องแบบทำการบ้านนิดนึงแล้วเจมส์เป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบว่าเล่นเป็นคู่แล้วก็เล่นเป็นตัวละครหลักนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแบบว่า
ตัวเล่าเรื่องด้วยเอ้ย
ใช่
บอกมากได้ไหมอ่ะ
แล้วพอเราเป็นคู่อย่างนี้เราแบบปรับจูนกันยังไงบ้างล่ะทั้งคู่
จริงๆไม่ย นะด้วยการที่เราอยู่บ้านดูมันดิด้วยกันนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
พูดคุยกันประมาณนึงนะฮะแล้วเรามาทำงานก็มีการละลายพฤติกรรมก่อนหน้านั้นแล้วอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้หนักใจอะไรมากกับน้องแล้วน้องก็เป็นคนว่าน้องสอนง่าย นะครับรับฟังอะไรเงี้ยฮะเราสอนอะไรก็อ๋อครับพี่ครับพี่เราเชื่อฟังอะไรเราก็โอเคครับ
แต่ว่า ไม่ได้ไม่ดื้อใช่ไหม
ไม่ดื้อไม่ดื้อครับหรือว่าเราดื้อ
แต่ก็แบบว่าความพิเศษของคู่เราก็ไม่ได้ด้อยกว่าคู่หลักเขา
ต้องรอดูครับ
เออแล้วนี่คุณ
คนนั้นเขาล่ำใช่ไหมครับคนนี้เขาล่ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราล่ำไปพร้อมกัน
นี่ลำกว่า <laughs> นี่ลำกว่าพี่มาร์คลำกว่า
โอเคครับฝากด้วยฝากด้วย
จ้า อย่างเราล่ะคะคู่เรา
ครับผมก็ ทางของผมก็ ผมออวิลลี่นะครับก็รับบทเป็นซินครับก็ซินก็จะเป็นจิ้งจอกขี้เศร้า
อืม
ก็จะเป็นหนึ่งในมหาเทพซึ่งจะเป็นแก๊งเพื่อนสนิทกับ ยิม <laughs> น้องเจมส์แล้วก็จะมีคนจีนอีกคนหนึ่งครับที่รับบทเป็นเจ้าสมุทร
ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนมหาเทพสี่คนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีใครมาเพิ่มเนี่ยต้องรอติดตาม
อ่า
ใช่
อ่า
ที่จะเหมือนมาเหมือนเป็นมาเป็นประมุขเลย พวกเราเหมือนกลายเป็นเหมือนแบบลูกจอกเขาเลยเพราะว่าเขาเก่ง
อ๋อครับ
ต้องรอดูต้องรอ
มาก
ค่ะ
ดูว่าจะเป็น
ต้องรอดู
นี่พูดแค่นี้ก็รู้แล้วนะ
เพราะมหาเทพนี่ดูจากกล้ามแต่ละคนนี่คือแบบแน่นทุกคนแบบว่ามัน character ในตัวนี้มันต้องแน่นด้วยใช่ไหมคะ
อ๋ออยากให้เราติดตามว่ามันมีเซอร์ไพรส์เยอะ
ใช่ ก็จะเป็น
เนาะ
ครับ
ใช่ก็ในเรื่องเนี่ยแต่ว่าจะแตกต่างกับคนอื่นหน่อยว่าเขาจะอยู่ใกล้เคียงกับคนที่เขา มีความสัมพันธ์ด้วยผมจะอยู่ไกลกันหน่อยก็ต้องหาโอกาสไปเจอเขาซึ่งเขาจะอยู่อีกสถานที่หนึ่ง
อ่า ค่ะ
location หนึ่งแต่ว่าต้องบอกก่อนความพิเศษของเรื่องเนี้ย จะไม่เรียกว่า spoil ดีกว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในนิยายที่เหมือนแฟนคลับแชร์กันแล้วครับก็คือต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทะลุมิติไประหว่างความเป็นจริงกับในนิยาย
อืม
โลกของความเป็น ยุทธภพ
อืม
ครับ
แบบเทพเซียนอะไรประมาณนั้น
ใช่
ประมาณนั้น
ต้องให้แบบแฟนๆไปติดตาม
อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่อยากให้ติดตามส่วนตัวจิ้งจอกเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเขียนเกี่ยวกับเทพเซียนแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันซึ่ง
เนาะ ค่ะ
ใช่
ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันเขียนนิยายวาย
ครับ
ใช่ครับ
อืมเราล่ะคะ
จริงหรือเปล่า
จริงครับเอาคุณถนัดโรแมนติกนะ
เอา อันนี้ spoil เลยเหรอ
เอา มันมีใน
อ๋ออ๋อ
ข้อมูลมีในข้อมูลมีข้อมูล
ครบรสครบรสเนาะอย่างเราล่ะลูกความพิเศษกับคู่เรา
น้อง
ก็ผมรับบทเป็นจริงจังนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าความพิเศษของคู่เราเนี่ยจะเป็นที่
ค่ะ
เราจะไม่ได้แบบว่าอยู่ใกล้ชิดกันจะมีการแบบว่าต้องเดินทางไปหากันอย่างเงี้ยมีการแบบว่า
ไปจ้าเอ๋
เออใจเอ๋แบบว่าพบโดยบังเอิญในที่ที่แบบพิเศษที่หนึ่งไง
ค่ะแต่มันก็จะ
ซึ่งตัวแทนในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นแกะน้อย
อืม
ผมเป็นจิ้งจอกก็เลยเหมือน แบบจิ้งจอก
ความน่ารักกับแก่นี่เหรอคะอ๋อแต่ว่าความเข้มข้นเนี่ยก็ต้องแบบว่าให้แฟนๆไปติดตามใช่ไหม
กับแกะอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวก็เริ่มถ่ายแล้วครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวก็ได้อยากให้ทุกคนรอติดตาม
แต่ว่าจะ ค่ะ
เบื้องหลังต่างๆที่จะปล่อยในแฮชแท็กที่เราเล่นทุกๆคิวนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
อ่าไหนๆบอกฝากติดตามแล้วสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยค่ะเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับฝากแฟนๆด้วยนะครับฝากซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของพวกเราทั้ง6คนเลยนะฮะว่า เรื่องนี้ก็ตั้งใจมากๆจริงๆครับแล้วก็เป็นคิดว่าจะได้ประสบการณ์เยอะมากกับจากเรื่องนี้แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเรื่องนี้มีถ่ายทำที่จีนด้วยมีถ่ายทำหลายแบบหลายซีนหลายภาพมากๆจริงก็ได้ประสบการณ์จากตรงนี้เยอะมากจริงแล้วก็พวกเราก็ตั้งใจเวิร์กช็อปทำการบ้านทุกอย่างเยอะมากจริงเหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนติดตามรอชมนะครับเพราะว่า ไม่นานเกินเอื้อมครับผมว่า ใช่
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ะ
ผมครับ
ับ
อ่ะ insert insert